พี่อาจแกสงสัยว่าแผลที่มีการถูกแทงทำไมไม่ถูกบันทึกไปในเขาเรียกว่าไปในบันทึกของแพทย์ที่ชันสูตร เป็นความสงสัยที่สงสัยแบบมีเงื่อนงำ ผมมิสเตอร์นโตวิเคราะห์วิจารณ์ที่เป็นกระแสสังคมในตอนนี้ จะมาหาที่มาที่ไป แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องบาดแผลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยถึงความผิดปกติเยอะแยะไปหมดที่บาดแผลตามตัวตามข้อพับ บาดแผลที่มันไม่ตรงกับใบพัดเรือก็พยายามที่จะ หา เขาเรียกว่าหาหลักฐานมาเพื่อจะโยงเพื่อให้ถูกให้ให้ถูกให้ถูกให้มันตรงกับบาดแผลให้ได้อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ชุดเก็บพยานหลักฐานและสืบสวนสอบสวน ที่เอาภาพของต่างประเทศ ที่เอามาเทียบเคียงแล้วก็ยกมาเป็นยกมาเป็น เขาเรียกอะไรยกมาอยู่ในสำนวนซึ่ง มันไม่ใช่บาดแผลในสำนวนแล้วไปเอาบาดแผลอื่นยกมาเทียบเคียงแล้วต่างประเทศเขาก็ออกมาออกมาพูดพูดแล้วว่านั่นไม่ใช่ ก็เลยหน้าแตกกันเป็นแถวไปไงครับ เพราะฉะนั้นนี่อีกหนึ่งบาดแผลที่ไม่ได้รับการเขาเรียกว่า ให้ความสนใจและแถมยังถูกเย็บปิดบาดแผลไปด้วยเพื่อให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ มีแพทย์ หลายๆท่านและก็เขาเรียกว่าแพทย์หมอธวัชชัยเห็นแล้วก็เห็นว่ามันมี ไขมันออกมา ใต้ชั้นกล้ามเนื้อมันแทงออกไปข้างในแล้วก็ออกมาขนาดนั้นทำไมแพทย์ถึงไม่เห็นแล้วทำไมแพทย์ถึงเย็บแผลปิดเข้าไปซึ่งซึ่ง หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมถึงถึงจงใจที่จะปิดบาดแผลนั้นเพื่อไม่ให้ใครเห็นจริงๆมันคือการบาดแผลที่ถูกแทงไม่ใช่บาดแผลจากจากใบพัดหรือจากแผลอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นรูเข้าไปด้านในนี่คือความสงสัยที่ที่มีความแปลกประหลาด ทำไม หมอที่ชันสูตรที่ที่บันทึกทำไมถึงช่วยกันปกปิดหรือทำไมไม่ชี้แจงแถลงลงไปไอ้สำนวนทำไมไม่แถลงแล้วบันทึกลงไปเกี่ยวกับเรื่องการชันสูตรจากชันสูตรบาดแผลต่างๆที่เกิดขึ้นนี่คือความสงสัยแล้วก็พี่อาจก็ต่อว่าด้วยเขาเรียกอะไรด้วยอารมณ์ ที่มันรู้สึกผิดหวัง ผิดหวังมากทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมไม่ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาซึ่งผมก็ดูแล้วนะบาดแผลนั้นอะเออมันเป็นรูมันไม่มีทางที่จะเป็นบาดแผลแบบมีเป็นคมได้ถ้าใบพัดมันก็จะคมใช่ไหมเอาเป็นว่าตัดเรื่องใบพัดเรือทิ้งไปเลยซึ่งมันไม่จริงอยู่แล้วมันไม่จริงอยู่แล้วเรื่องใบพัดเรือเนี่ยตัดออกไปเลยครับซึ่งก็มีมีนายแพทย์หลายๆท่านพยายามจะทำให้มันตรงกับใบพัดเรือแล้วก็มีบาดแผลอีกมากมายที่ มันไม่มีความตรงและไม่มีความเกี่ยวข้องกับใบพัดเรือก็จะโยงไปให้ได้ และนี่อีกแผลหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถมีใครมาตอบ ได้หมอที่ลงความเห็นว่าที่ลงความเห็นว่าแผลอันนั้นเป็นที่มันเข้ากับบาดแผลใบพัดเรือได้แต่ไอแผลนี้ทำไมถึงเย็บปิดไปทำไมไม่มีการชันสูตรใดๆเลยแผลนี้มันคือแผลอะไรแต่ที่ไปอัดมูดูมันเหมือนมีแท่งเหล็กอะเสียบเข้าไปแล้วไปถึงชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็ดึงออกมาจนมีไขมันไหลออกมาเนี่ย แสดงว่า บาดแผลนั้นมันถูกจากเหล็กแหลมแต่เราจะเป็นอะไรนั้นต้องไปหาคำตอบอีกทีนะครับว่าไม่รู้ไม่ก็พี่อาจก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่รู้ว่ามันคือเหล็กแหลมนั่นเอง กำหนดการของ DSI ที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเรื่อง อ่าความเขาเรียกว่ารายละเอียดของมือถือนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ คือวันที่มีการสอบเครียดนั่นเอง ก็หลังจากที่สอบเครียดเสร็จก็หมายกำหนดการวันที่ ยี่สิบ DSI นำโดยพันตำรวจตรีหรือเรียกกันว่าพี่ยักษ์นั่นเองครับ จะเดินทาง วันที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ ตัวน้องเจ้าของเจ้าของโพสต์นะครับ Angel Blue นะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่า วันนี้จะมีการมีกำหนดการในการเดินทางไปสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย จะเป็นยังไง แล้วจะได้อะไรกลับมาบ้าง พวกเราก็คงต้องเฝ้าติดตามอย่างแน่แท้ เราคงไม่รู้หรอกครับว่า ไปปุ๊บเราจะรู้รายละเอียดเลย รายละเอียดต้องถูกแกะออกมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาแปลเป็นไทย เพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนในเรื่องของโทรศัพท์มือถือของแตงโมนั่นเอง ในส่วนของ จี พี เอส หรือ รูปต่างๆที่ถูกลบออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยว DSI จะเป็นเป็นคนมาให้คำตอบและรายละเอียดทั้งหมด แต่ต้องใช้เวลา ไม่ใช่ DSI ไปวันนี้พรุ่งนี้ได้คำตอบเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆ รายละเอียดพวกนี้เป็นข้อมูลทางด้านเทคโนโลยี เพราะจะต้องจะต้องมีการสืบค้นค้นหากู้คืน และ ใช้ข้อมูลหลายขั้นตอนในการที่จะเอากลับมาให้ได้มากที่สุดนะครับ มันจะมาได้มากขนาดขนาดไหนเนี่ย DSI ก็จะเป็นคนให้คำตอบ พวกเราทำหน้าที่แค่เฝ้ารอว่า ท่านพี่ยักษ์ของเรา ก็ที่พูดจะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมเป็นกัปตันอเมริกาเนี่ย ที่จะไปทำหน้าที่เอาข้อมูลที่ถูกต้องกลับมาถึงเมืองไทยวันไหน อันนี้เดี๋ยวพวกเราต้องเฝ้าติดตาม แต่แผนเดินทางก็คือวันที่ ยี่สิบ วันนี้ที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา จะเดินทางไปถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวข่าวจะอัปเดตให้ทุกคนทราบเองนะครับ ทุกคนไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลมือถือของน้องแตงโมก็กำลังจะกลับมาอีกไม่นานนี้ จะใช้เวลากี่วัน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทราบเร็วๆนี้ ตั้งตั้งใจรอกันอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ข้อมูลดีๆกำลังจะกลับมาในเร็ววัน ไม่ต้องเครียด มีข่าวอื่นๆให้เราตามอีกเยอะ ไม่ต้องแอบยิ้ม ไม่ต้องห่วง คุณไม่ได้หลับแน่นอนแน่นอน เตรียมตัวเป็นหมีแพนด้าได้เลยนะครับ เพราะปกติเนี่ยก็แทบไม่หลับแน่นอนอยู่แล้ว สู้ๆ สู้ๆนะครับ ความจริงเข้าใกล้เข้ามาทุกที <laughs> กรรมกำลังไล่ล่า ผู้กระทำอย่างไม่หยุด อย่างไม่หยุดยั้ง ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าหลักอาชญาวิทยาของอาจารย์โต้งมีความสำคัญทำให้คนบนเรือดิ้นไม่หยุดมันคือประเด็นเรื่องอะไร คือผมจะบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องเล่าก่อนว่าเรื่องประเด็นโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นเรื่องประเด็นที่ร้อนแรงมากๆ ก่อนที่โทรศัพท์จะมาถึง แต่หลังจากโทรศัพท์มาถึงแล้ว มันมีอาการบางบางคนที่มีอาการร้อนตัว หมายถึงว่าอยากให้รู้อยากประมาณว่าพูดว่า ก็เอามาเลยเปิดเลยสิคุณจะได้เห็นความจริงว่าความจริงมันเป็นยังไงเปิดเลยสิโทรศัพท์มาแล้ว อาจารย์โต้งมองมุมนี้ว่า คนพวกนี้ อาจจะรู้อยู่แล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะมันจริงหรือไม่จริงมันปลอมหรือไม่ปลอมเพราะฉะนั้นเขาเลยมีความเหมือนว่าอยากจะให้เปิดเพื่อจริงๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นไม่ใช่เครื่องจริงและอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรเขาเลยพยายาม เอ่ออยากจะให้เปิดข้อมูลในนั้นขึ้นมา อาจารย์โต้งให้ความเห็นว่าหลักสิ่งที่เขาทำแบบนี้จริงๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะไม่ใช่เครื่องจริง ไม่ใช่เครื่องจริงเป็นเครื่องสำรองแต่ แต่ในทางในทางเทคนิคและในทางในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างซึ่งอาจารย์ตรินก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า ไม่มันไม่ได้สำคัญนะ ว่าอาจารย์ตรินแล้วก็อาจารย์โต้งมองมุมนี้เหมือนกันเลยก็บอกว่ามันไม่มันไม่ได้สำคัญว่าในโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะมันจะเป็นเครื่องจริง ยิ่งมันเป็นเครื่องปลอม ยิ่งก๊อปปี้หรือโคลนนิ่งมายิ่งดีครับมันทำให้เราตรวจสอบได้ไงว่าใครเป็นคนโคลนนิ่งใครเป็นคนอ่าอ่าเขาเรียกว่าก๊อป ข้อมูลออกมาแล้วโคลนนิ่งอีกเครื่องนึงออกมาเราจะได้ตรวจสอบได้นะครับยิ่งเป็นเรื่องดีแล้วก็อีกอันนึงที่อ่าอาจารย์โต้งให้ความเห็นไว้เขาบอกว่า เครื่องอ่ะเครื่องมันจะโคลนนิ่งมาก็ตามไม่สำคัญ มันไม่ได้สำคัญเลยว่ามันสำคัญที่ว่าข้อมูลในเครื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะมันมีอะไรให้เราได้ตรวจสอบบ้างถ้ามันมีข้อมูลที่อาจจะเชื่อมโยง ไปหาผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลใดๆก็ตามอันนี้สำคัญกว่าโทรศัพท์ที่มันเป็นการโคลนนิ่งนะครับผมว่าประเด็นนี้ก็น่าสำคัญที่อาจารย์โต้งและก็อาจารย์ตรินได้ให้ความเห็นไว้คล้ายๆกันเลยนะครับ โทรศัพท์โคลนนิ่งยังไม่สำคัญเท่ากับข้อมูลที่มีอยู่ข้างในเพราะว่าไอตัว iCloud เนี่ยมันสามารถเรียกข้อมูลบางอย่างกลับมาได้ ก็ไม่มันไม่ใช่ประเด็นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่า ว่าโทรศัพท์มันจะปลอมหรือไม่ปลอม ข้อมูลในนั้นต่างหากล่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าข้อมูลตรงนั้นมันสามารถทำประโยชน์และหาข้อมูลตามหาความจริงที่มีผลต่อทางคดีได้ไหมอันนี้แหละที่สำคัญกว่าแต่ทำไมมีหลายคนที่พยายามจะดิ้นหรือออกมาอยากให้ เขาเรียกว่าเย้ยหยันว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเปิดเลยไม่ถ้ามีข้อมูลข้อมูลเด็ดก็เปิดซิอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเยาะเย้ยหรือเย้ยหยันอยากให้เปิดเพราะอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องนั้นไม่ใช่เครื่องจริง นี่เป็นความคิดเห็นในเชิงจิตวิทยาของพฤติกรรมมนุษย์ที่แสดงออกมาผมเองก็เห็นเห็นตรงกับที่อาจารย์โต้งกับอาจารย์ตินพูดนะเพราะว่ามันมองตรงกันข้ามไปอีกมุมหนึ่งว่าเป็นแบบนั้น ผมว่าอันนี้มีความเป็นเขาเรียกว่ามุมมองในความคิดตรงนี้ผมว่ามีความใกล้เคียงกันเลยว่าอาจจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับอาจจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเครื่องนั้นไม่ใช่เครื่องจริงอันนี้มันก็มีพิรุธคือทุกอย่างสิ่งที่เขาทำตอนนี้หลังจากนี้ หรือว่าก่อนหน้านี้มีที่รุธไปหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นให้เราเฝ้าติดตามคนกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะบนเรือหรือบนบกก็ตามจะมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆออกมาหรืออาจจะเงียบไปเลยไม่พูดอะไรเลยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นความจริงที่เป็นอยู่กำลังตามล่า ผู้กระทำความผิด และต่อให้ต่อให้พวกเขาเก่งแค่ไหนก็ตาม พยานหลักฐานที่คนร้ายจะต้องทิ้งไว้เสมอ มันก็ต้องมีให้เห็นไม่มากก็น้อย ผมมิสเตอร์โต คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ